วิธีพนันกีฬาสโบเบตผ่านมือถือค่ะ พิมพ์ เอ็ม ดอท ฮิลแอปเปิล ดอท คอม เพื่อเข้าหน้าล็อกอิน จากนั้นนะคะใส่ User และ Password ที่ท่านมี คลิกเข้าระบบค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ หน้าจอจะปรากฏตารางการแข่งขัน ลองไปที่กีฬาแล้วเลือกกีฬาสดค่ะ คลิกเข้าไปแล้วก็คลิกวันนี้นะคะ เมื่อเข้ามานะคะก็จะมีคู่ที่กำลังแข่งขันและยังไม่แข่งขัน ลองไปเลือกลีกดูกันค่ะ จะเห็นได้ว่ามีหลายลีกให้เลือกนะคะ ลองเลือก English Premier League ค่ะ แล้วมาดูราคาค่าน้ำกันนะคะ ตอนนี้ราคาเป็นยูโรค่ะ เราสามารถไปเปลี่ยนราคาได้นะคะ ไปที่ตั้งค่าค่ะ ซึ่งบ้านเรานะคะจะใช้เป็นราคามาเลเซียค่ะ คลิกไปที่ชนิดอ่อนแล้วก็เปลี่ยนราคาเป็นมาเลเซียได้เลยเมื่อเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็ไปดูวิธีการพนันค่ะ เรามาดูที่คู่แมนยูกับเอเวอร์ตันกันค่ะ ทีมด้านซ้ายนะคะ จะเป็นทีมเจ้าบ้าน ส่วนทีมด้านขวาจะเป็นทีมเยือนค่ะ ชื่อทีมสีแดงคือทีมต่อ สีฟ้าคือทีมรองค่ะ เมื่อท่านเลือกทีมที่ต้องการแทงได้แล้วท่านก็สามารถใส่เงินพนันได้เลยค่ะ ต่ำสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ สูงสุด สองหมื่น บาทต่อคู่ค่ะ ลองเลือกลีกอื่นๆดูค่ะ จะมีช่องเต็มเวลาแฮนดิแคปนะคะ คือพนันแบบปกติมีราคาต่อลูกราคาค่าน้ำ มีราคาสูงกว่าต่ำกว่า คือผลรวมสองทีมนะคะ จะมากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนลูกด้านบนของราคาค่าน้ำค่ะ ต่อไปเป็นการพนันแบบ mix parlay นะคะ ไปคลิกที่ mix parlay ค่ะ หรือบอลสเต็ปนั่นเอง และตารางจะเปลี่ยนเป็นบอลสเต็ปให้นะคะ ราคาจะเป็นยุโรปค่ะ ในการพนันแบบสเต็ปนี้นะคะ จะต้องเลือกสามคู่ขึ้นไป เลือกลีกและก็เลือกทีมได้เลยค่ะ พอเลือกทีมเลือกลีกเสร็จนะคะ ข้างๆค่ะก็จะแสดงว่าเราเลือกไปกี่ทีมแล้ว เมื่อเลือกครบก็ใส่จำนวนเงินกันได้เลย การแทงขั้นต่ำของ บอลสเต็ปหรือว่ามิกพาเล่นะคะ จะอยู่ที่ หกสิบสาม บาทนะคะ วางพนันได้เลย เท่านี้ทุกท่านก็เพลิดเพลินกับเว็บกีฬาสโบเบตแล้วนะคะ สโบเบต บี เค เค สวัสดีค่ะ